ป้าแท้ๆเลยนะ โอเค please introduce yourself.
โอเคสวัสดีครับผมชื่อ PJ ปักจงอีครับ And I have one more thing.
อ๋อเขามีอะไรบาง
PJ
Yeah.
อย่าง I have a one more thing เนี่ยจดมา
ไม่มีลงลึกอิ่ม มีแต่รอยยิ้มให้คุณหรอก
Tell me twice so you fancy. Funny how you in my life. 미래 이제 궁금하지 않아 우리 미래. Think about her strip down on the east side. Driving on the wrong side down on the freeway. Frequent trips and frequent 힘이 걷던 점점 더 힘이 들던 Think about the problems all 점점 커져. 친구 사이로 I know I told you we could be there. 1, 2, I left like that. Like that. 있으면 우리 싸울 텐데. Staying up at night 있어 보이기 해. I don't really miss you. Talking like we're friends, oh 친한 척해. Like a game. But you're not even play. 연락하지 마, 이름 보지 않게. I don't really need you. All I need is you, yeah. All I need is you. All I need is you.
เกาหลีแต๊ๆพูดไทยได้ไหม
นิดหนึ่งครับ
นิดหนึ่งโอเคพอสื่อสารได้อยู่เมืองไทยมานานหรือยังครับ
นิดหนึ่งครับ
อ๋ออยู่เมืองไทยมานานนิดหนึ่ง ชอบอาหารไทยไหมครับ
นิดหนึ่งครับ
อ๋อชอบนิดหนึ่งอายุเท่าไหร่แล้วครับ
นิดหนึ่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อายุเท่าไหร่บอกนิดนึงไม่น่าใช่แล้ว
โอเค ใหญ่ไหมครับ
นิดหนึ่งครับ
โอเคบอกเลยว่าพูดไทยไม่ได้เลย อันนี้โอป้าแท้ๆเลยนะโอเค please introduce yourself.
โอเคสวัสดีครับผมชื่อ PJ ปักจงอีครับ And I have one more thing.
อ๋อเขามีอะไรบาง
PJ PJ
Yeah.
อย่าง I have a one more thing เนี่ยจดมา
ไม่มีลงลึกอิ่ม มีแต่รอยยิ้มให้คุณหรอก
ไม่มีหรอกรักยิ้ม มีแต่รอยยิ้มให้คุณหรอก
โอเค
เนี่ยแล้วเมื่อกี้ฉันพยายามแอบดูโทรศัพท์เขานะเขาติดฟิล์มกันเสือกด้วยนะ
โอเค เดี๋ยวจะจีบกันลำบากอันนี้อาจจะต้องพึ่งล่ามนิดหนึ่ง ซึ่งคนที่จะทำหน้าที่ล่ามเป็นสื่อกลางระหว่างเรา
ค่ะ
กับหนุ่มโสดก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นอดีตหนุ่มโสด Take Me Out ที่เคยมาอยู่ในซีซั่นชายล้วนวันนี้กลับมาอีกครั้งวันนี้จะมาทำหน้าที่ล่ามต้อนรับซองชัน
Always on my mind, I memorize, fantasize everything about you. Yeah.
ซองชัน โอเคคุณพูดเกาหลีได้ไหม
นิดหนึ่ง
โอเค คุณพูดเกาหลีได้ไหมนิดหนึ่ง
เดี๋ยวนะเป็นคนเกาหลีไม่ใช่เหรอ
ซองชันถือว่าวันนี้ homecoming นะคืนสู่เหย้านะ
ใช่ครับ
โอเคตอนนั้นคุณอยู่ซีซั่นอะไรนะ
ซีซั่น13ครับ